การศึกษาทางด้านสูตินารีเวชกรรม และศึกษาต่อทางด้านกามโรค เรื่องต้องดูแลผู้ป่วยชาย ไม่ใช่ข้อกังวลเลย
เป็นผู้หญิงจะรักษาโรคบุรุษ มันจะไม่งามนะขอรับ
อย่าให้ความเป็นหญิงของดิฉัน มาปิดโอกาสชาวสยาม ที่กำลังเป็นทุกข์เพราะกามโรคเลย ให้ดิฉันได้ทำหน้าที่ของ
ถ้าเช็ค X หรือว่า ทวิตเตอร์ นักแสดงบอกว่าใจฟูแล้วครับ เพราะเสียงตอบรับเป็นบวกเลยนะครับ บ้างก็บอกเลยว่า feedback สมชื่อละครนะฮะนางฟ้าไร้นามจริงๆ เพราะหลายคนบอกไม่เคยรู้มาก่อนว่ามีเรื่องราวของคุณหมอเพียรครับ แพทย์หญิงที่อุทิศตัวเพื่อช่วยเหลือผู้หญิงค้าบริการจากกามโรค นี่เป็นเรื่องราวของบุคคลที่มีตัวตนจริงนะครับ แล้วก็คนรับบทคือคนนี้เลยฮะเนสนิสาชนนะครับ สวยมาก เจ้าตัวบอกว่ารู้สึกดีใจปลาบปลื้มมากๆนะฮะ เพราะเห็นว่ามีคนทำคลิป reaction ละครนางฟ้าไร้นามแล้วด้วยนะครับ ทั้งๆที่ออกอากาศไปตอนแรกเท่านั้นครับ
โอ้ต้อง research เยอะมากค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วเรื่องราวของแม่หมอเพียรเนี่ยไม่มีเป็นวิดีโอหรือว่าเป็นเป็นเป็นภาพให้เราแบบเห็นเยอะๆข้อมูลเยอะๆจะมีแค่อย่างที่ทุกคน search เจอค่ะเป็นข้อมูลเป็นตัวหนังสือเป็นรูปภาพแค่ไม่กี่ภาพเองค่ะ ก็จะใช้การสอบถามทางลูกๆของแม่หมอเพียรที่มูลนิธิแล้วก็ผู้ช่วยของแม่หมอเพียรที่เคยทำงานร่วมกับแม่หมอเพียรค่ะว่าท่านเนี่ยเป็นคนยังไงการพูดการจาความคิดสายตาแววตาการการเดินอะไรค่ะคือเนี่ยต้องถามอย่างละเอียด แล้วก็พยายามจำแล้วก็พยายามจินตนาการให้ได้มากที่สุดคือเราแบบเป็นนักแสดงเนาะพอเราได้อ่านคอมเมนต์หรือที่เขาบอกมาแล้วก็แบบดีใจแล้วก็ขอบขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ที่เห็นนี่เป็นเซตนักแสดงนะครับ พี่นัทเทพหัสดินมีแปลนรัฐวิทย์และก็พีคพิมพลด้วยนะครับ แค่ตอนแรกเนื้อหาเข้มข้นชวนติดตามแล้วนะครับ
ทำไมถึงกับต้องถึงเนื้อถึงตัวกันแบบนั้นด้วย
ส่วนคืนนี้จะได้เห็นฉากการสอนยูโดของร้อยโทนิกร
นอกจากความเป็นเพื่อน ฉันกับคุณนิกรก็ไม่มีอะไรเกินเลย
ที่รับบทโดยแปลนรัฐวิทย์กิจวรลักษณ์ด้านซ้ายมือเมื่อ
นางนี่ไง ยังแจ้งโปลิสจับซ่อมพวกเราอะ
คุณนิกรช่วยฝึกยูโดให้หน่อยได้ไหมคะ
สักครู่นี้นะฮะ ส่วนละครเรื่องนางฟ้าไร้นามจะออกอากาศทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับเวลา
ปล่อยเพี้ยนเดี๋ยวนี้นะ
สองทุ่มสิบห้าทาง
สิ่งที่เพียรทำเนี่ย
ThaiPBS
มันเกินกำลังของหมอผู้หญิงคนหนึ่ง
แล้วก็สามารถรับชมได้นะครับ ต่อเนื่องครบทั้งแปดตอนเลยรับชมย้อนหลังได้ทางแอปพลิเคชันวิภาและก็ที่เว็บไซต์วิภา
ทำไมไม่ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของหลวง
ดอท มี ครับ
หมอจะมีเกียรติ เมื่อไม่ทอดทิ้งคนไข้